อร่อยครับ
บอกเลยนะครับ ที่นี่แม่งโคตรเด็ด ไม่ใช่หมูนะครับ หญิง
ครับผมสวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมแทนเด็กบนดอยครับผมเนาะก็วันนี้เรามากินเนื้อย่างเกาหลีนะผมเนาะซึ่งเรามากับจันย่อของเราจันย่อเป็นไง มากินบ่อยไหมร้านนี้นี่
อาทิตย์ละครั้งครับ
โอ้ อาทิตย์ละครั้งเลยนะฮะน้องๆบรรยากาศก็อย่างที่เห็นนี่เลย แต่ล่าสุดบอกเลยว่า ซื้อน้ำจิ้มมากินเองได้ด้วยเลยใช่ไหม ฮะน้ำจิ้มโอ้โหซื้อข้างนอก
ของไทยครับ
ซื้อข้างนอกมากินนะฮะน้องๆดูฮะเป็นไงรสชาติอร่อยไหมพี่ กุ้ง
แซ่บครับ
โอ้โหกินกุ้งก่อนเลยนะฮะบอกเลยว่าคุ้มมากเลยท่านย่อของเรานะฮะอ่ะสสของเราเป็นไงบ้างนะฮะ
สวัสดีครับ อร่อยอยู่ครับแต่ไม่เท่าไหร่
อร่อย <laughs> แมง
เนี่ยครับ
ฮะคืออะไร
อร่อยอร่อย
อะไรอร่อยนะฮะ วงเป็นไงบ้าง ว้าวมาชิซอยโยนะฮะเอ็ม
อร่อยครับ อร่อย
พี่เดิมนี่
ยังไม่ได้กินครับ
โอ้แซมบอยของเราเดี๋ยวเราไปหาท่าเกียนไก่กันนะฮะนี่บรรยากาศรอบๆก็นี่คนเยอะแบบนี้เลยนะฮะ นี่เป็นไงพี่บอยเป็นไงบ้างนะฮะโอ้โหกินสลัดตั้งแต่เช้าเลยหมดละ เกียนไก่ อู้น้ำซุป โอเคไหม คืออะไรอ่ะ ไม่รู้อ่ะ นี่ฮะว้าว โอเคป่ะเดี๋ยวเราไปกินกันนะฮะบอกเลยว่าคนเยอะมากเลยนะฮะ ทั้งเกาหลีนะฮะสสกินอะไรบ้างเนี่ย ฮะ
นี่ไง
อย่างที่เห็นนี่เลยนะ นี่ฮะกินหมูย่างที่ร้านเกาหลีนะฮะโอ้สวัสดีครับกินอะไร อุ้ย
บุฟเฟ่เกาหลี
บุฟเฟ่เกาหลีเนาะนี่ฮะอย่างที่เห็นนี่เลย
เห็ดเข็มทองบ้านเรานะ
กินเห็นนะ
แต่ บ้านเราสดกว่า
บ้านเราสดกว่าเอ้าเกาหลีไม่สดเลย โอเคไม่เป็นไร
ที่เกาหลี ไม่เท่าบ้านเรา
ก็ อย่างที่เห็นเลยนี่เลยเนาะสภาพนะ สวัสดีครับพี่ยอดพี่ยอดโอ้โหพี่ยอดเอาหมูก่อนเลยเหรอ
ครับผม
หมูอันนี้กี่ช้างเนี่ย
อันนี้เนี่ยครับอันนี้หมูครับ
เอาไม่เหมือนกันหรอ
ไม่เหมือนครับ
นี่ฮะเอ็มเอาอะไรเอ็ม
เนื้อครับ
ว้าว กุ้งหมดว่ะ นี่ฮะ ครับพี่บอยสวัสดีครับพี่บอยเอ้าไม่ตักกับเขาเหรอ
อ้าว ยังไม่ตักยังไม่ตัก
เอายังกำลังนะกำลัง
ผมเพิ่งมาครับผม
นี่ว้าวแบบนี้น่ากินนะฮะ เดี๋ยวดูสสเรา นี่สสโอ้จานหนึ่งผสมหมดเลยนะ
ใช่
นี่ฮะ
นี่แหละของแท้
โอเค ของแท้เลยนะ นี่ฮะบรรยากาศรอบๆร้านก็อย่างโอ้คนเยอะเลยนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเราเลือกตัก เอ้าไม่ถึงไหนกินสุขภาพ
อันนี้ก่อนเลย
<laughs> เอาอันนี้ก่อนเลยนะฮะ
ผมจะลองนี้ก่อนเลยมันเป็นสลัดอร่อยมาก
นะฮะ เดี๋ยวเราเอา เอาเนื้อไปกินนะฮะเอาเนื้อกันก่อน โอ้เอาอะไรบ้างโอ้โห
นี่สามชั้น
สามชั้น
นี่ไส้ฮะ
ใช่แล้วนี่อะไร
อันนี้
อันนี้หมานไว้แล้วเหรอ
นี่เนื้อหมักไว้เรียบร้อยแล้ว
ว้า บ้ายังไม่ได้กินเนื้อย่างเลยกินไอติมแล้วเหรอวง ฮะ
อันนี้คือเปิดหัวกัน
โอ้ยเปิดหัวลอยนี่นะเอ้าทำไมเอาแค่นี้อ่ะ
กินเป็น
นี่ของหวานนะฮะอ๋อผสมกันแบบนี้นะ
นี่เรียกว่าอะไรนะชื่อไม่รู้นะ
หวานไหม
หวานมาก
สลัดผักสลัดอุ้ยอันนี้สับปะรดเหรอเปรี้ยวๆ
คนรสหวาน
นี่มีไอติมให้ตักกินแบบนี้เลยนะฮะ ว้าวไอติมไม่แข็งเหมือนบ้านเรานะฮะ คือมันตัดสะดวกสบายมากเลย ดูดิ เอาแค่3ก้อนนะฮะ แค่3ก้อนแบบนี้เนาะ ขอโทษด้วยฮะ วุ้นมะพร้าว อันนี้คือเรามากินบุฟเฟ่ของเกาหลีเลยนะฮะที่เกาหลีเลยนะ นะฮะพี่ยอดน้ำจิ้มมีหลายกี่รูปแบบบ้างเนี่ย
อันนี้มีอย่างเดียวครับ กำลังตามมาครับ
โอเคมาเอาช้อน ตะเกียบไปด้วยนะฮะ ไอติมฮะ
วงอ่ะ
นี่นะครับใส่เนื้อล้วนๆเลยนะครับ
โอ้เนื้อหมดเลยนะสส ว้า กินอะไร
เนื้อย่างครับผม
<laughs> เรามากินที่ร้านเกาหลีเลยนะ
ครับผม
ตอนนี้กุ้งของเรามาเรียบร้อยแล้วนะผมเนาะโอ้อาจารย์ยอของเรากุ้งลงกุ้งปุ๊บนี่คือแบบรู้เลยนะ
ครับคนเยอะครับวันนี้วันเสาร์
ว่า วันนี้วันเสาร์คนเยอะนะฮะก็เลยมาจองกุ้งก่อนเลยนะฮะเอาปลาหมึกโอ้โหราคาแพงไม่ใช่เหรอพี่แบบนี้แพงไหม
ที่เกาหลีไม่แพงอะไรครับ
เกาหลีไม่ค่อยแพงนะฮะ นี่โอ้พี่น้องฮะ <laughs> นี่ ไปกุ้งของเราแล้วนะฮะ น้ำจิ้มของอะไรเนี่ย
น้ำจิ้มไทยครับผม
น้ำจิ้มไทยเนาะ
สุกี้
สุกี้นะโอ้โหเรามากินกับหมูกระทะเลยนะฮะ นี่ฮะ นี่เหล้าเกาหลีนะพี่เนาะ
เลือก
รสชาติเหมือนบ้านเราไหมฮะ
ไม่เหมือนไม่เหมือน
ไม่เหมือนนะ
ต่างกันเลย
อาจารย์ยอดนะฮะ
โอ้
แก้วสองแก้วฮะ โอ้โห
เดี๋ยว
เรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวเราลองกินกุ้งแบบไม่ต้องแกะก็ได้อยู่มั้ง
ไม่ต้องแกะครับ
ได้อยู่นะ นะ
แม่ไม่มีที่ตั้งเลย
อืม
ถือว่าพลาด
อืม กินกับพี่ยอดด้วยกันนะฮะ
มาครับมา มาน้องมา
โอ้ยเป็นไทยก็มาฮะ <laughs> ต้องไปต่อร้านคาราโอเกะแล้ว
จะเป็นนวดต่อครับ
อืม <laughs> สาวๆชอบนะฮะแบบนี้
ทำงานเหนื่อยมาทั้งอาทิตย์ครับ
ว้าวหมึกเกาหลีนะฮะ อืม อร่อยครับ
บอกเลยนะครับที่นี่แม่งโคตรเด็ด
อืม
ไม่ใช่หมูนะครับ หญิง
<laughs>
ต้องตัดเลย
ห่อครับ ผักใหญ่กว่าว่ะ
เนื้อหมัก
ว้าวพี่ออกกินกุ้งดีมากเลยฮะดูฮะ นี่ มีใครกินกุ้งหรือยังเนี่ยงงเนาะ อ่ะ
อร่อย
ชอบกินอะไรมากกว่าเนี่ย
เนื้อมันจะหวาน
เนื้อที่หมักเรียบร้อยแล้วแบบนั้นนะ
ใช่มันจะหวานนุ่ม
นุ่ม แม่ชอบกินอะไรมากกว่าเนี่ย ว้าวเนื้อที่หมักไว้แบบนี้เนาะ ฮะ
ผมชอบกินกุ้งไอเอ็มชอบกินหัวกุ้ง ไปกันได้
<laughs> นะฮะสองคนนี้ โอ้ฝั่งนนก็คึกคันมากเลยนะฮะ ดู อ้าวหมดเวลาแล้วเหรอพี่
หมดเวลาครับ
อ่ะ
ยกสองปลากลับ
<laughs> ป่ะเดี๋ยวเราไปเดินตัดรีวิวกันต่อเลยนะฮะ
ใหญ่เกิน
หามาจัน
นั่งได้ป่ะล่ะ นั่งโต๊ะนี่เลยอะไรเนี่ย
นั่งพี่ก็ได้ครับ เดี๋ยวป่ะ
หมดแล้วว้าว
เอาไม่บ่อยไป
โสภา
มาดิมเดิมกินอะไร
มือครับ
โอ้ดูพี่ยอดด้วยนะครับพี่ยอดโอ้พี่ยอด
เอาอะไรดีครับเนี่ย เอามืออีกสักคำนะ
ปลาหมึกสักคำดูฮะว้าวเพิ่งออกมาจากเตาร้อนๆเลยนะฮะน้ำจิ้มของใครเนี่ยที่เราซื้อมานะ มา แต่ละรอบที่มานี่น้ำจิ้มหมดกี่ขวดเลยพี่ขวดเดียวเอาอยู่ไหม10 คนเลย
ประมาณ8ครับ
8 คนเนาะ8 คนเนาะ
8 ขวด
<laughs> ไปก่อนว่าไปอ่ะลองกินดูฮะ มา โอ้ เอ็มกินอะไรอ่ะเอ็มโอ้ นี่ฮะอ่ะ นี่เด่นน้อยสุภาพมากเลยนะฮะคนนี้เด่นน้อยสุภาพนะฮะ
ดูคนใหญ่ครับ โอ้โหน้ำแตก
ว้ากินกุ้งก็ดีมากเลยปลาหมึกก็ดีมากเลยนะฮะ มาดูในเมนูน้ำกันนะฮะโอ้ มีเอาน้ำแข็งก่อนนะ
น้ำแข็งน้อยๆครับ
เอา อันนี้เราตักกินได้ไม่จำกัดเลยนะฮะ
ครับผม
อันนี้เป๊ปซี่นะฮะเป็นไงลองกินดู
เราชิม
ซ่าไหมซ่าเหมือนบ้านเราไหมโอ้โหรสชาติได้นะฮะ
โซฟา
อุ้ยแก้วใหญ่ดีนะ เลยนะฮะ แล้วก็เราก็เอาเป๊ปซี่เหมือนกันนะฮะ นี่นะฮะ ว้าว ไปเราตัดเนื้อต่อนะฮะ โอ้โหพี่ยอด เอาปลาหมึกกับกุ้งอีกแล้วนะฮะน้องๆ <laughs> โคตรได้เลยคุ้มมากเลยนะฮะพาพี่ยอดมากินนี่คุ้มมากเลยนะฮะ โอเคครับผมเนาะตอนนี้เราก็กินไปได้ชั่วโมงกว่าแล้วนะฮะก็อย่างที่เห็นนี่เลยฮะ ตัวซอเติ้ลโอ้โหกินเป็นคนสุดท้ายเลยฮะกินกุ้งไปกี่ตัวเนี่ย
อ๋อ ชอบกินหัว
ฮะ ชอบกิน <laughs> นี่ฮะพี่ยอดเอาทำอะไรกันเฮ้ยทำอะไรเดี๋ยวดูกุ้งของพี่ยอดหน่อยนะฮะนี่ฮะปลา
กุ้งไก่ทั้งตัวเอาใบผักมาโปะ
<laughs> ดี ไปดูวงอีกวงนะผมเนาะวงบอกเลยว่าเป็นคนสู้กับพี่ยองมากเลยนะฮะสองคนนี้กินกุ้งดีมากเลยนะฮะน้องๆดูครับโอ้ปลา
นี่แค่ส่วนหนึ่ง
นึก ส่วนหนึ่งเลยนะกิน1 โลถึงไหมเนี่ย1 โล ใกล้
สบายสบายครับ
ว้า เกียนไก่ครับเกียนไก่เกียนไก่ใส่กินชิวๆแต่กินไม่หยุดเลยนะฮะ
กินช่วยหน่อยนะ
กินช่วยหน่อยนะฮะ เกียนไก่กินกุ้งไหมเนี่ย โอ้นี่เอา อันนี้ใครอ่ะ หรือบอย เป็นไงบ้างฮะ
อ่ะ แต่ผมเป็นแล้ว
เอาไม่กินกุ้ง
ทำไมต้องผมเลยผมจะบอกให้ว่าวันนี้เนี่ยมันมีอยู่108วิธีที่จะกินหมูกระทะให้มันอร่อยนะ
ครับ
เราจะกินวิธีที่ 69ถึงอร่อยนะ
โอ้
แต่นี่เราทำมาในเกาหลีกินวิธีที่69ดีกว่า อย่า89ดีกว่า
ครับผมไม่กินกุ้งเลยเหรอ
ผมแพ้กุ้งครับ
ครับ
แต่ผมไม่แพ้น้องเนยนะ
นะ อ่ะสาววีของเราครับผม กินกุ้งไหมมากินน้ำโค้กนะฮะ
โค้กครับวันนี้
นี่ฮะ นี่
ว่ากินเบียร์มา 99 วันแล้ววันที่100 ขอกินโค้กดีกว่า
เอ็ มกินอะไรบ้างเนี่ย
อธิบาย
ไอติมเนี่ย
โอ้กินไอติมเป็นไงบ้างรสชาติเป็นไงบ้าง
อิ่มแล้ว อร่อยอร่อย
ได้ไหมได้ไหมได้อยู่เนาะ เฮ้ยเดิมเป็นไงบ้างฮะ
อิ่มมากเลยครับ
อิ่มมากเลยนะฮะโอ้โห ตบท้ายของเราครับผมนะฮะ เฮียแมงเป็นไงกินอะไร
ตบท้ายด้วยไอศครีมครับ
มา ของหวานนะฮะ
กินพุดดิ้งหรือพุดดิ้ง
<laughs> กินดู เป็นไงบ้าง ยอดนะฮะ นี่พี่ยอดของเราตบท้ายด้วยธีมอีกแล้วนะฮะ นี่ โอเค มาเดี๋ยวเรามาดู ราคาโอ้ ของหวานถ้วยที่3แล้วใช่ไหมสส <laughs> ของหวานถ้วยที่3แล้วนะฮะ นี่ฮะอันนี้8 คนนะพี่นะ
ทั้งหมดมั้งครับ
8 คน แล้วก็เหล้า2 ขวดเนาะ ทั้งหมด8 คน 163,200นะฮะนี่ฮะ โอเค โอเคก็จะประมาณนี้นะผมเนาะก็ตกประมาณคนละ 20,000 กว่านะผมเนาะโอเคท้ายที่สุดนี้ใครชอบคลิปนี้ผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องผมไปด้วยผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ